พญาภุชงค์นาคราช หมดแล้ว
อ๋อมี
อ้าวมี สวัสดีค่ะ วันนี้กับหม่าม่ากับจิมมี่มาอยู่ที่วัดถ้ำเขาประทุน นี่เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศ โอ้ยสวยมากบรรยากาศดีมาก เราจะเข้าไปดูบรรยากาศในถ้ำว่าเป็นยังไงบ้าง ปกติถ้ำตรงนี้ก็คือ เขาจะต้องพายเรือเข้าถ้ำแต่ว่าเรามาตอนน้ำแห้ง ใช่ไหมครับน้องจิมมี่ ไปเลยครับ
ฮัลโหล
อันนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในถ้ำแล้ว ถ้ำธรรมชาติมากๆ จิมมี่กำลังเดินมาไหว้พระนะครับ แล้วเราก็จะไปดูทางที่เขาเอาเรือลอดกัน อันนี้พระแก้วมรกต
ระวังหูด้วย
ได้ระวังหัวเอ้ยอันนี้คือแบบเหรียญ เขาเอาเหรียญไปเสียบ
มาพี่บอกแล้ว
ก็
ตรงนี้อะไรอ่ะ
อันนี้พระแก้วมรกตค่ะ เราไหว้กันแล้วเมื่อกี้เป็นพระแก้วมรกตจำลอง พาจิมมี่มาไหว้พระ เรากำลังจะเดินต่อเข้าไปในถ้ำนะคะ ระวังหินนู้นลูกหิน โอ้ <laughs> ต้องก้มต้องก้ม โอ้ยลมเย็นมากจิมมี่ อันนี้คือทางนี้ปกติเขาจะใช้เรือเข้ามา แต่ว่าเรามาตอนน้ำแห้ง
ยังไม่ตัวเล็ก
ใช่ ตัวเล็กเลยอ่ะ โอ้ยลมเย็นมากเลยอ่ะ
เอามาระวังแค่นี้นะ
ใช่ได้ลูก
ยังไม่ตัวนี้กว่า
<laughs> จิมมี่ตัวเล็กกว่าอันนี้
มาตัวใหญ่ก่อน
คือปกติเขาจะเป็นน้ำเป็นเรือนะจิมมี่แต่นี่คือน้ำมันแห้งแล้ว น้ำมันแห้งให้เราเดินได้ โอ้ยหินต่างๆในถ้ำคือแบบสวยมาก ธรรมชาติสุดๆ สวยปะลูก
สวย
เนาะสวยเนาะธรรมชาติดีอะลมเย็นด้วยอะ
จิมมี่ชอบ
เออจิมมี่ชอบใช่ไหมหมาม่าก็ชอบ
จิมมี่ชอบมาก
โอ้โอเคครับ
ตรงนู้นมีอะไรอ่ะ
ตรงนู้นมีอะไรปะไปดูกัน ตรงนู้นเป็นอะไร
เป็นต้นไหน
อ่ะ ถ้ำทองหอหินปะเดินเลยลูก
เลิกตรงไหน
ไปดูดิ เราจะลอดตรงไหนโอ้ยมืดนะเนี่ย อันนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ไป
ตรงนี้
ใช่ เรากำลังจะเข้าไปถ้ำทองหอหินก้มหัวก้มหัว ก้มหัวก้มหัว ก้มหัวก้มหัว อ๋อ อันนี้เป็นด้านในของถ้ำ สวยงาม อันนี้เป็นบ่อปู่พญาศรี
ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ มีที่นั่งสมาธิ นี่ อันนี้เป็นบ่อปู่พญาศรี แล้วตรงนี้เป็นที่นั่งสมาธิข้างในถ้ำ นี่ตรงนี้ลูก หน้าพระนั่งสมาธิ อยากนั่งสมาธิเหรอครับ โอเค โอเค ได้ได้ไงข้างในอีก มีแต่คนเอาเหรียญมาเพียบเลยอ่ะ เนี่ย จิมมี่ดูดิ ใช่ เขาเอาเหรียญมาวาง เมื่อกี้เราวางไปแล้ว หินอะไรนะลูก
ฮะ
อันนี้คือหินอะไรลูก
อันนี้คือหินย้อย
หินย้อยใช่ไหม ใช่ หินย้อยลงมา
มาม่าก้มหัว
โอเค ก้มหัวจิมมี่ <laughs> จิมมี่ก้มหัวด้วยนะ โอเค อันนี้ข้างในเป็น
มาม่าตัน
พญา ทางตันเหรอ บูชาเจ้าปู่พญานาค อ๋อ โอ
ผิดทางอันนี้มันตันไป
นี่หิน หินสวยอ่ะ
เป็นสีเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือสีมาจากไฟอันนี้ แต่ว่าแบบ มันย้อยๆเป็นธรรมชาติสวยมาก สวยจริง นี่ เสียงอะไร ลิงเหรอ
ไม่ใช่
เสียงอะไรลูก ลิง
เสียงพี่
จริงเหรอ ลิงต่อสู้กัน นู่นข้างบน
ข้างบนอยู่ไหน
ใช่ ข้างบนนู่น หลายตัวเลย ใช่ นี่ปะ ทางนี้ลูก คือเถาวัลย์เอ้ย อันนี้คือรากของต้นไม้สูงไปนู่นไหนต้นมันน่ะ ต้นอยู่นู่นจิมมี่ที่เป็นใบๆอ่ะเห็นปะ
อ๋อเห็น
สูงอ่ะ
สูง
โอ้ ธรรมชาติสุดยอด นี่ มาอุ้ย ตรงนี้แบบสวยจิมมี่ ดูหินดิ สวยอ่ะ หินนี้สวย สวยมากเลย พญาภุชงค์นาคราช หมดแล้ว
อ๋อมี
มี ก้ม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  ระวังหัวนะ หัวติดเปล่า ระวังหัว หมายถึงมาม่าเนี่ยระวังหัว โอเค แป๊บนึงนะ แล้วก็ลงอุ้ยตรงนี้เห็นจะไม่ต้องเห็นอันนี้ดิ ย้อยนี่ นี่อันนี้เนี่ยนี่ ป่ะ ลองได้เปล่าออกลูกโอเค ออกแล้วรอมาม่าอยู่ตรงนั้นนะระวังด้วยนะ โอเค โอเค นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ ไปต่อไหมเหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อย
โอเคไปต่อ
เอ้ยเอ้ย
ระวังระวังระวัง ระวัง โอเค
ไหนอ่ะ
ทางไหนอีกอ่ะ เฮ้ยทางนี้เข้าเป็นอีก ถ้ำหนึ่ง
นี่
ทางนี้ต้องขึ้นทางนี้ทางเดิม
ให้จิมมี่ไปก่อน
นี่ทางนี้จะไม่ขึ้นทางนี้ลูก
มาให้จิมมี่ไปก่อน
โอเค ระวังด้วยนะ ไปเลย
ไหว
ตอนนี้เราชมรอบๆถ้ำหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปเราจะลอง อะไรนะเดินขึ้นเขากันนะใช่ไหมจิมมี่
ใช่ไหน
เดินไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไปลองเดินก่อนถ้าขึ้นไม่ไหวก็ลงมาแค่นั้นเนาะ ทางไหนนะที่เรามา ทางที่เรามาทางนี้โอเคป่ะ
เจอทางออก
ยังไม่เจอทางออก โอ้ยแค่นี้หินเหมือนเป็นลูกเห็ด
ตรงนี้เป็นไร
ทางนี้ เดินมาอีกทางหนึ่ง เป็นถ้ำหิน หินยอกหินน้อยหินน้อยไปเลย ไปเลยตรงไป
ตรงนี้มีแต่ทาง
ใช่ นี่ไปเรื่อยๆ อันนี้ไปไหนอ้าวหมดแล้ว มีอะไรไหมตรงนั้นอ่ะไม่มีหมดแล้วอันนี้เป็นทางขึ้นเขา
อยากไปขึ้นเขา
อ่ะป่ะ จิมมี่เรากำลังจะขึ้นไปถ้ำสองดาวแต่ว่าทางมันอันตรายเดี๋ยวมาไม่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเดินไปจับจิมมี่ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
เอาเหรอ
ไม่มีบันไดแล้วพี่บอกว่าข้างบนเป็นจุดชมวิวอันนี้เราขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ นี่เราขึ้นมาได้ครึ่งทางเขา ข้างบน แล้วเราจะขึ้นมาแค่ข้างบนจุดชมวิวแล้วเราก็กลับแต่จิมมี่ไม่มีเหนื่อยจิมมี่ไปต่อใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคเรากันนะครับพักเหนื่อยกันประมาณเหนื่อย พักเหนื่อยกันครับผม นี่คือวิว หลังจากที่เราขึ้นมาบนเขาสวยงามมากค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.
Skip to my loo, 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 skip to my loo, loo, loo.